สำหรับวันนี้นะคะก็จะพาทำแบบฝึกหัด ในชีตหน้า ยี่สิบเจ็ด เป็นการแปลงกลับ จำนวนเชิงซ้อนแบบโพลาร์ฟอร์มแปลงกลับมาเป็นแบบปกตินะคะ a บวก bi หรือคู่อันดับ ab ก็ได้อะ อันนี้ในคำสั่งบอกว่าจงเขียนจำนวนเชิงซ้อนให้อยู่ในรูป a บวก bi อ่ะงั้นก็ จะได้ใช้ความรู้เรื่อง ของฟังก์ชันตรีโกณมิติ นะคะ ก่อนอื่นเนี่ย ข้อนี้เนี่ยโจทย์ข้อหนึ่งเนาะ ข้อหนึ่ง สี่คูณกับ cos หกสิบบวก i sin หกสิบ นะคะ เราก็แค่แทนค่า cos หกสิบ นะคะ cos หกสิบ คือเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสอง บวก i sin หกสิบ ก็ รูทสามส่วนสอง รูทสามส่วนสอง อ่ะโอเค ตัดเนาะ เอ่อสี่ เอาสองมาตัดแล้วกันนะคะสอง สองเป็นสี่ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ดังนั้น ก็จะได้สองคูณในวงเล็บหนึ่งบวก รูทสาม i อ่าแล้วก็ สองคูณกระจายเข้าไปเป็นสองบวกสองรูทสาม i อ่ะโอเคจบ แค่นี้ งั้นข้อนี้ก็ตอบ สองบวกสองรูทสาม i นั่นเอง นะคะอันนี้คือรูปของ a b i เนาะอ่ะลองอีกสักข้อหนึ่ง ข้อสอง อ่าทีนี้ cos หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถ้าจำไม่ได้เอาวงกลมมาวาด มุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าอยู่ตรงไหน หนึ่งร้อยสามสิบห้าอยู่ระหว่างหนึ่งร้อยแปดสิบกับ เก้าสิบนะ เก้าสิบบวกไปเท่าไหร่ได้หนึ่งร้อยสามสิบห้า เก้าสิบบวกไปสี่สิบห้าองศา เนี่ยจากตรงนี้เก้าสิบบวกไปสี่สิบห้าองศาได้มุมหนึ่งร้อย สามสิบห้าเพราะฉะนั้นเป็นระบบ พายส่วนสี่คู่อันดับของมุมพายส่วนสี่ก็จะเป็นอะไรคะ เป็น ลบรูทสองส่วนสองกับ รูทสองส่วนสองอ่ะค่า cos เป็นลบค่า sin เป็นบวก งั้นก็ แทนค่าไปเลย รูทสองในวงเล็บ ใส่ค่า cos ของมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าไปก็คือลบลบรูทสองส่วนสอง บวก i sin รูทสองส่วนสอง อ่ะโอเค เสร็จแล้วก็ทำต่อนะคะ สองคูณกระอ่ารูทสองคูณกระจายเข้าไป รูทสองคูณรูทสองได้ สองนะมีลบอยู่ใช่ไหมคะอ่าส่วนสอง บวก i เขียน i แบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ รูทสองคูณรูทสองได้สองส่วนสองอ่าใส่วงเล็บนิดนึง แล้วทำต่ออ่าอันอันที่เป็นส่วนจริงได้ลบหนึ่งส่วนจินตภาพก็ได้บวก i โอเค อ่ะคำตอบของข้อนี้ได้ลบหนึ่งบวก i นั่นเอง นะคะ ตัวอย่างหน้า ยี่สิบแปด มาดูสักสองข้อนะคะ อ่าแล้วก็จะให้พวกเราเนี่ยได้ทำเอง ข้อห้าเนาะ อ่าแปลงกลับ จำนวนเชิงซ้อนแบบ polar form กลับมาเป็น a บวก bi นะคะ เหมือนหน้า ยี่สิบเจ็ด เหมือนในคลิปคลิปก่อน อ่ะ ลุยเลย วิธีทำ สิบ คูณอะไร cos สองพาย cos สองพายก็คือ cos มุมศูนย์องศาหรือมุมสามร้อยหกสิบองศา เพราะนั้นค่า cos ใส่ไปเลย cos เป็นหนึ่ง บวก i sin ของมุมสองพายก็คือ ศูนย์อ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ ก็จะง่ายเลยนะคะสิบคูณเข้าไป ก็กลายเป็น สิบ บวก ศูนย์ i หรือ สิบ นั่นเอง โอเค ข้อนี้ง่ายมากเลย นะ ต่อไปข้อหก มุม บอกมาเป็นเรเดียนเนาะเจ็ดพายส่วนหก มุมเจ็ดพายส่วนหก พิจารณาว่ามันอยู่ตรงไหนเอาวงกลมขึ้นมาวาด มุมพายส่วนหกคือมุมที่แบ่งสามสิบองศา พายส่วนหกเป็นมุมเล็กๆ มุมสามสิบองศา เพราะฉะนั้นก็ วาดสามสิบองศาก่อน นะคะ ก็จะได้เป็นสอง quadrant สร้างไปเลยสอง quadrant แบบนี้ แล้วก็สร้างเพิ่มอีก นะคะ อันนี้ quadrant ที่หนึ่งกับสาม สร้างเพิ่ม ใน quadrant ที่สองกับสี่ อ่ะก็จะได้เป็นมุม ของระบบพายส่วนหก ทีนี้เจ็ดพายส่วนหกอยู่ตรงไหนเจ็ดพายส่วนหกก็นับเกิน จากหกพายส่วนหกไปหกพายส่วนหกก็คือมุมพาย เราใช้มุมพายเป็นตัวหลักเนาะ ก็นับเพิ่มไปอีกหนึ่งส่วน นั้นมุมเจ็ดพายส่วนหกก็คือมุมนี้นั่นเอง ตก quadrant ที่สาม quadrant ที่สามมุมระบบมุมสามสิบองศาหรือพายส่วนหกค่า cos เป็น root สามส่วนสองนะคะ cos เป็น root สามส่วนสอง sin เป็นหนึ่งส่วนสอง แต่พอมันตก quadrant ตก quadrant ที่สามมันก็จะเป็นลบกับลบ อ่ะ ได้ละ ก็มาแสดงวิธีทำใส่ สาม คูณ ค่าคอสใส่ไปลบรูทสามส่วนสอง แล้วก็ลบ i นะคะ ไซน์ก็ใส่หนึ่งส่วนสอง เพราะว่าเราใส่ ใส่ลบไปแล้ว ตรงนี้เราใส่ลบไปแล้วนะคะ สามคูณเข้าไปเป็น ลบสามรูทสามส่วนสอง ลบ สามส่วนสอง i นะคะ คูณเข้าไปตรงนี้ก็เป็น สามส่วนสอง แล้วเราก็เอา i ไปไว้ข้างหลัง โอเค นี่คือคำตอบของข้อหก ลบสามรูทสามส่วนสอง ลบสามส่วนสอง i นั่นเอง โอเคนะคะ เด็กๆก็ลองไปทำดูในข้อต่อไป